โอเคครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม Sainoser อ่าวันนี้นะครับ late นิดนึงนะครับ เลยมาวันหนึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึง patch ที่เข้ามาใหม่กันว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็แนวทางของตัวเกมเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างในอนาคตนะครับ โอเค เปิดมานะครับ เรื่องด้วยไปดูที่โน้ตก่อนเลยนะครับนะมีอะไรบ้างเอ่อการแจ้งเตือนนะครับ ก็หลังจากที่เมื่อวานเข้ามานะครับ วันที่หนึ่งเมษาเนี่ยก็คือมีแคมเปญใหม่นะครับ ก็คือตัว patch ไอเพิ่มขนาดของตัวอุปกรณ์อุปกรณ์นินจานะครับ จากเดิมที่มันน้อยเนี่ยเพิ่มให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนกันตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงนะ ผมเพิ่งมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันว่ามันเปลี่ยนไปแบบไหนฟะ เอ้ย แบบไหนนะ แบบไหนนะ ไหนขอดูนิดนึงซิผมยังจำตัวเลขเดิมได้อยู่ เดี๋ยวผมขอดูไอ้นี่นิดนึง อืมอืมเมื่อก่อนตรงนี้มันแค่สองร้อยกว่าๆนะ ตอนนี้มันสี่ร้อยเก้าสิบ ค่อนข้างดีนะ ดีเลย ดีแบบ หุยดีอยู่นะ ทำเป็นเล่น สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือคุ้มค่ากับการทำมากนะครับ เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนแบบดีอะเมื่อก่อนตรงนี้จำได้ ซี พี จะสูงสุดแค่สามสิบห้าเอง นี่ขึ้นไปถึงร้อยเลยนะ คือถ้าเน้น ซี พี อ่ะรู้สึกตัวสุดท้าย มีอันเนี้ยดี อันเนี้ยดีเลยนะครับหนึ่งอัน สิบแปดคูณสี่ แปดสองสิบหก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค นี่ดีเลยนะ ได้ ซี พี เยอะ แต่ว่าเน้น ซี พี สองช่องมีไหมเนี่ย ที่เน้น ซี พี สองช่อง ขอดูนิดนึงนะ นี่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 อันนี้ดี อันนี้น่าทำเลยนะครับ สมมติคนได้ร้อยสองอันปุ๊บก็จะเป็นสองร้อย เอาเรื่องนะ ใส่แปดชิ้นแปดร้อยเอ้ยใส่สี่ชิ้นแปดร้อยเลยนะ แต่ว่าโอกาสจะทำให้ให้มัน perfect แบบนั้นก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ แล้วก็ไหนขอดู add effect นิดนึง มีการเปลี่ยนแปลงไหม หรือว่าแค่เพิ่มตรงตัวอุปกรณ์นินจา แค่เพิ่มตรงตัวอุปกรณ์นินจานะ ตัวนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่อมาก็ถือว่าดีขึ้นดีแบบน่าใช้อ่ะ น่าใช้เลยนะครับ ต่อมานะครับ มีอะไรอีกเรา up mission นะครับ เป็น naruto ที่เป็นเหมือนแบบเก็บเก็บอิทาจิร่างใหม่นะครับ ก็คือตัวอิทาจิ reanimation นะครับ naruto ตัวนี้ค่อนข้างเท่นะ ผมเห็นแล้วแบบ เออ แม่งน่ามันน่าเล่นมากอะแล้วก็มีของให้แลกนะครับ เป็นชิซุย อีกาชิซุยนะครับทำให้ Annihilation แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่ได้อีก สอง สล็อตนะครับ ถ้าแนะนำสล็อตคงเน้นเป็น ซี พี นะครับ ส่วนตัวผมนะ แล้วก็ตัวโบนัสในการลุยด่านที่ได้โบนัสมากขึ้นมี Rank Effect นะครับ ก็คืออิทาจิอุจิฮะ Reanimation นะครับการะนะครับร่างไอ้ฟอร์ดอะไรเนี่ย Commander นะครับ แล้วก็ Small Effect ซาสึเกะอุจิฮะแล้วก็อิทาจิ vs ซาสึเกะนะครับ เก็บแขนจากแขนเก้าหางนะครับ แล้วก็ login bonus นะครับ ของตัว patch นี้ได้เพชรยี่สิบห้า แล้วก็ได้เอ่อ ability หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตั๋วอีก แปด ใบนะครับ แล้วก็มี beginner planner mission นะครับ อันนี้ไม่มีระยะเวลาหมดมั้ง เป็นมาใหม่เลย ซึ่งดีมากนะครับ อยู่ตรงหัวมุมบนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมคือผมยังติดอันนี้อยู่นะ อันกลางแต่น่าจะครบแล้วแหละ ยังผมยังไม่ครบเลย อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะให้เราเปิดตู้ฟรีนะ ต้องเป็นตู้ที่มันได้ฟรีอ่ะ ฟรี summon เนี่ยก็คือตู้นี้นะ เดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า นี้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 ตู้นี้ อ่า นี่เปิดหนึ่งครั้ง เปิดเลย ผมอยากได้อิทาจิมากนะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันทีหลังนะครับ <laughs> พูดถึงอิทาจิผมได้อิทาจิเลยว่ะ โอเคนะครับ เสียงดังไปปะได้มาเนี่ยแล้วก็ mission จะเสร็จอย่างนี้คุณก็เข้ามารับได้เลย พอคุณรับเสร็จปุ๊บคุณก็จะได้ตัวนี้มาด้วย คุณก็กดนี่คุณก็จะได้การ์ด naruto มา ผมไม่รู้มันดีไหมนะ step ที่สองก็ได้เพชรอีก เพชรเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยสองร้อยห้าสิบเลยนะ เยอะอยู่เด้อ นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ นี่นี่กดรับทีเดียวได้เลยนะครับ ดีนะไอ้ปุ่มออก ไอ้ปุ่มรับหมดอะจริงๆ ถ้าไอ้พวกนี้มันทำด้วยนี่มันจะดีมากนะครับ วันที่ผมขี้เกียจรับนะครับ เหนื่อยทีละอัน โอเค ต่อมานะครับ เรามาพูดกันอีกนะครับ มีอะไรอีก แล้วก็ มี special นะครับ ก็คือร้านขายเพชรนั่นแหละ มีไซส์ R ไซส์ S ไซส์ T นะครับ ก็ไปซื้อกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากซื้อ แต่ผมแนะนำว่าช่วงนี้ถ้าจะซื้อซื้อพวกแบบติดแบบอุปกรณ์นินจาไปด้วยเลยดีกว่านะครับ ไหนๆจะเติมทั้งทีก็ให้มันแถมๆมาด้วย ถึงจะได้เพชรน้อยลงแต่ว่าก็ดีกว่านะ ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็นี่ Pick Up ชิโนบินะครับ ตัวใหม่นะครับ สายสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นอิทาจิ Reanimation เดี๋ยวเราจะไปดู skill พร้อมๆกันนะครับ ซึ่งผมยังผมดูแล้วแหละ แต่ว่ามันแบบมันมันเท่ดีนะ แล้วมันก็โกงมากนะครับ โกงมากๆ โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อัปเดต อันนี้คืออ่ามีอัปเดต แล้วก็ อ๋อ naruto นี่มีชุดแบบนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไร ไหนดูซิ เป็นป้ายเหรอ ที่เอาไว้แต่งในห้องไหมเนี่ย แต่งในห้องกิวหรือเปล่า มันเอาไปทำอะไรได้อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ นะครับ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก อ่า แก้ไขเอฟเฟกต์ลินนะครับ วันนี้แก้ไขไปนะครับ คือตอนแรกลิน bug อยู่นะครับ ก็คือมันรีแค่ตัวเอง แต่มันไม่รีให้เพื่อนร่วมทีม ตอนนี้ก็รีแล้ว แล้วเขาก็มอบเพชรมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Happy Birthday นะครับฮิดันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีอยากจะสะสมก็อยากได้อยู่เหมือนกัน ผมก็ยังอยากได้อยู่นะครับ skill ใหม่ อยากจะมาเดินเล่นสวยๆ เก๋ๆนะครับ โอเค อ้าว รีเกมเฉย อ๋อ เขามาบุกบ้านผมนะครับ โอเค ช่างมัน ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่กันนิดนึง ตัวอิทาจินิดนึงนะครับ อ่า อันนี้นะครับสำหรับ naruto อันนี้ก็ birthday ตามภาษาอุซุมากิแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรมาก นี่ อันนี้เรามาดูอันนี้ดีกว่า เริ่มด้วย ulti ก่อนนะครับ ulti นะครับ เป็น โทซึกะเบดนะครับ Curse a hug amount of damage with Tosuka Blade inflicting cell and damage over time ระยะติดระยะนานมาก กี่วิ สิบห้า วินะครับ ติดใบ สิบห้า วิ ติด over time สี่สิบเอ็ด วินะครับ ครึ่งนานมาก แล้วก็ set up a damage area ก็คือหลังจากโจมตีแล้วยังจะทำ damage แบบในพื้นที่ แล้วก็ increase damage enemy with damage over time ตัวที่ติด damage over time แล้วจะโดน skill ulti ที่มันเป็นเพลิงเล็กๆ แบบไอ้ damage สุดท้ายแรงขึ้นนะครับเลเวลหกอยู่ที่ ห้าสิบ cooldown นะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ หกสิบ วิเลเวลสุดท้ายอยู่ที่ สี่สิบหก วินั่นเอง ซี พี ใช้ สามร้อย curse นะครับ แล้วก็ สามร้อย curse ตั้งแต่ต้นเลย ซึ่งดีดีดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวนิดนึงนะครับ ขอไปดูหน้าตามันนิดนึงนะ ดูแอนิเมชันมันด้วยดีกว่า
華の闇に沈め。
โอ้โหชุดแม่งเท่จังวะ เหมือนคาบุโตะเลย อ๋อ ต่อยเฉยๆ ก็โอเค
絶望を与えてやる。
โอ้อ๋อ เนี่ยมีไฟตอนสุดท้ายอีกนิดนึงนะครับ ก็สามารถ work ไหมเหรอ ผมขอดูก่อนว่าไฟมันอยู่ได้นานไหมวะ ขออีกทีนะ ขออีกที ผมอยากรู้ว่าไฟอยู่ได้นานไหม ไม่แน่นะ เพื่อนๆอาจจะแบบว่าใช้ไฟก่อนเข้าบ้านเนี่ย แล้วคุณก็พอพอคุณ ulti ก่อน สมมติว่า สมมติว่านี่คือเส้นเส้นเส้นเข้าใช่ไหมคุณก็อย่างนี้ก่อนเลย
望を与えてやる。
พุ่มใช่ไหมแล้วคุณก็เดินเข้าไป พอมันเกิดปุ๊บโหแต่มันก็ไม่แรงมากนะ ต้องรีบเข้าด้วยแหละ เออ ก็ยัง ก็ยังไม่โกงเท่า ก็ยังได้อยู่ ยังไม่โกงเท่าไอเนี่ย อะไรวะ คันคุโร่นะครับ อันนั้นคือเทพเจ้านะครับ ที่ The God จริง ๆ นะครับ อาจจะเป็นโมโมชิกิคันคุโร่ก็ได้นะครับ <laughs> ต่อมานะครับ ก็จะเป็นยาตะมิลเลอร์นะครับ ขอดูนิดนึง อันนี้ดูโกงจัง Curse Damage and Damage Over Time ขนาดกลาง เพิ่มพลังป้องกัน Rise Rise นี่น่าจะลดพลังป้องกันนะ เอ๊ะ น่าจะเพิ่ม ไม่แน่ใจว่า Rise นี่เพิ่มหรือเปล่า Rise ซี่น่าจะเพิ่มนะครับ เพิ่ม Defense and All Nature ทุกธาตุตั้งแต่ Normal ขนาดเล็ก แล้วก็ also Invis เป็นอมตะอีก แล้วก็ Recover ซี พี อีกนะครับ เป็นอมตะในระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็รีจักระอีก เออเลเวลแปดเนี่ย เปลี่ยนจาก S เป็น M ก็คือเปลี่ยนจากไอ All Nature ขนาดเล็กเป็นขนาด M นะครับ ขนาด Medium นะครับ แล้วก็ increase damage enemy with overtime ก็คือตีคนที่ติด damage overtime เนี่ย แรงขึ้นไปอีกนะครับทำไมมันเอฟเฟกต์อลังการงานกระตาแลตะลึงขนาดนี้นะครับ โอเคเลยนะ โอเคเลยนะ เอ้ย หรือว่ามัน เอ ตัวนี้มันติด damage over time ป่าวะ เดี๋ยวผมอ่านนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ สร้าง damage over time ด้วยนะครับ เป็นเวลา medium นะครับ คือ ยี่สิบเอ็ด วิ ซึ่งผมว่า skill นี้คือ skill key หลักเลยมั้งเนี่ย ไหนดูซิขอลองหน่อย ขอลองหน่อย นะจ้า baby ผมอยากได้ skill นี้จังเลย โอ้ยสไลด์ไปข้างหน้าด้วยเหรอ แบบเอาลูกกระแทก เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว ไหนลองดูซิ เออว่ะมันเอาโล่กระแทกเหมือนแบบแนวการเดียนนิดนึงนะครับนี่กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยนักรบปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องนะ iframe นะเนี่ยดูทรง iframe นะดูทรงเนี่ย skill เนี้ยระเบิดอีกเหรอหมายถึงว่าพอพอกระแทกเสร็จปุ๊บระเบิดอีกก็ผมว่าอันนี้น่าจะโหดมากนะพอเข้าสู่ยุค gen เจ็ด gen เจ็ดนี่ตั้งแต่คันคุโร่มานี่คือมันเวอร์มาก แต่ละตัวนี่คือเริ่มเป็นแบบมีขนาดไซส์ของแต่ละตัวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวละคร gen เจ็ดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกสอง skill กันนิดนึง ผมมีอยู่นะผมมีอยู่แต่ว่าต้องแลกผมขอใช้ ใช้ choice แรก <laughs> ขอแลกนิดนึงไหนดูซิดาวกระจายผมมีแล้วอันนี้นะครับเฮ้ยนี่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 อันนี้ skill นี้ก็น่า work เนี่ยผมว่า skill นี้ก็อาจจะเป็นแบบอีก skill หนึ่งที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมใส่แล้วไปลอง test นิดนึงดีกว่า นะครับ อืมผมมีอยู่นี่เท่ๆเลยมี ulti ด้วยโหผมเปิดได้แต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ไม่อยากจะโชว์ไม่อยากโชว์จริงๆผมว่ามีไม่รู้ skill นี้แรงไหมเดี๋ยวผมขอลองไป test หน้าตามันนิดนึงแล้วกันนะครับกับบ้านตัวเองแล้วกันนะครับกับบ้านเอ้ยไม่เอาไม่เอากับบ้านตัวเองดีกว่าไปไอ้นี่ดีกว่าลุย monster ดีกว่าอ่ะเดี๋ยวลองลองเลยตัวนี้นะครับว่าบุกไประยะเวลาหนึ่งแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมขอลองหน่อย แต่ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นอิทาจินะครับผมว่า มันเป็นสิ่งที่บันไดเขาอวยมาตั้งแต่แบบยุคแรกๆยันยุคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอูจิฮะตัวไหนก็ตามนะครับไม่นับซาราดะแล้วไอ้ซาราดะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ โอเคไหนขอดูซิ อ๋อปลาดาวกระจายลงมาแล้วเนี้ย โอ้ อันนี้ปกกระดักได้ด้วยนะดูทรงอ่ะ เดี๋ยวนะ อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะเท่อยู่นะต้องใช้ในระยะประชิดอะ โหแบบซาสึเกะเลยนะที่มันเป็นแบบปลาคุไนอ่ะแต่อันนี้เป็นปลาดาวกระจายลงพื้นแต่ระยะก็ไม่ได้กว้างมากนะครับระยะคือแบบ พอได้นะครับในไหนลองดูระยะซิ แต่ยืนตรงนี้นะ เอาเล็งใครเนี่ยอ่ะ ไหนลองดูนะระยะเต่า ระยะนี้ถึงไอ้นั้นไปเนี่ยพัดลมไหมเนี่ย ถึงนะก็คือพ่นไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับพ่นไปข้างหน้าแต่ว่าไม่น่าจะเกินนี้แล้วมั้งไหนลองดูซิยืนตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวยืนสุดนี่เลยอะยืนสุดนี่ โดนตัวหลังปะไม่โดนนะครับน่าจะระยะเวลาหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องข้อมูล skill กันนิดนึงดีกว่า นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานตัวนี้กันอิทาจิ Reanimation เป็นตัวละครสายสีม่วงที่ status balance ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น เอช พี Attack ซี พี Defense เนี่ยจะไม่โดดเด่นเลยก็คือจะกลางๆนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรอง top จากตัวสายสี เขียวนะครับ ก็คือรอง top ที่หมายถึงว่าเรื่องจักระเนี่ย ในเรื่องความสามารถเรื่อง เอช พี จักระ Defense เนี่ย ตัวนี้จะน้อยกว่านะครับ ก็คือ ซี พี จะอยู่ค่อนข้างกลางๆนะครับ แต่แต่ตัวนี้รู้สึก ซี พี จะเยอะกว่าสายสี ถ้าเป็นเรื่องอ่าถ้าเป็นเรื่อง เอช พี เนี่ย ตัวนี้รองจากสายสีเขียวนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่อง ซี พี ตัวนี้รองจากสายสีน้ำเงิน เรื่อง Attack ตัวนี้รองจากสายสีแดง เรื่อง Defense ตัวนี้รองจากสายสีเหลือง ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นรองนิดนึงนั่นคือมันไม่สุดสักทางอะแต่ว่าเนื่องด้วยที่มันเป็นตระกูลอุจิฮะนะครับ สายสีม่วง ตัวแรกปะไม่ไม่ไม่ตัวแรกน่าจะมาดาระเอ้ยมาดาระสายสีแดงนะครับ น่าจะตัวแรกเลยสายสีม่วงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่า อ่า ulti ผมพูดไปแล้วต่อไป skill นี้นะครับทำปาชูริเคนนะครับ Cloaked in Flame ทำ damage ข้างหน้านะครับ แล้วก็ติด damage over time ขนาดเล็ก ทุกครั้งที่โดน damage over time เนี่ย ก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นไปอีกนะครับ สุดท้ายอยู่ ห้าร้อย นะครับ critical ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์จักระใช้แค่ สามสิบ เองนะ น้อยมากจักระใช้น้อยมาก cooldown สามวิเองนะครับ แล้วก็ขอดู skill นี้หน่อย skill นี้นะครับ สร้างเอ่ออามาสึเทอามาอามาเทราสึนะครับ ก็คือเพลิงดำ Summer Sun นะครับชื่อน่ารักมากเลยนะครับหน้าหน้าร้อนนะครับพระอาทิตย์หน้าร้อนนะครับทำทำให้ติดเกาะรถเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรขนาดเล็กโอ้ยก็ยังแค่ขนาดเล็กนะ ถ้ามันติดขนาด medium นี่คือที่สุดแบบที่สุดของที่สุด ดีแล้วครับที่มันไม่ทำเอ็นเนี้ยเป็นแบบ medium นะครับ เพราะว่าไม่งั้นตัวมันจะไร้ที่ติมากแบบมากกว่าคันคูโร่อะเออมากกว่าคันคูโร่มากๆนะครับ ถึงตัวนี้จะไม่มีใบก็จริงนะครับ แต่แต่คิดว่าคันคูโร่กับตัวนี้เหรอคันคูโร่กับตัวนี้เหรอเออผมเชียร์ตัวนี้มากกว่านิดนึงแล้วกันคันคูโร่เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดีมากนะครับคันคูโร่คือถ้าคุณมี skill set ใหม่หมดของคันคูโร่เนี่ย คือหนึ่งเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะไม่มีทางออก skill ได้เลย เพราะว่ามีติดใบแน่นอนนะครับ ติดใบเป็นอมตะนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับก็คือยังมีโอกาสตี damage ละกัน แต่ว่าเนื่องด้วย skill ที่มันเป็นไอ skill โล่อะถ้าคุณมีอ่ะคือมันจะทำให้อีกทำให้ตัวเองอ่ะติดสถานะ iframe ครับ แล้วมันดีมาก เอ แต่ถ้าเชียร์เหรอ คันคูโร่มันเหมาะกับตัวที่มันแบบว่าบุกบ้านโซโล่เลย ไม่มีเพื่อน ไม่ต้องมีใคร มีมันคนเดียว คือไปคนเดียว ไม่ต้องมีเพื่อนอย่างเงี้ย perfect นะครับ แต่ว่ากับตัวเนี้ยผมมองว่าตัวเนี้ยไปกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีกว่านะครับ อย่างน้อยคุณไม่เหงาอ่ะ คุณมีเพื่อนร่วมทีมเดินตามต้อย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 ด้วยดีกว่า ช่วยเคลียร์ monster ได้เร็วกว่าแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเวลาเวลาเราสู้กันใช่ไหมถ้าถ้าคันคูโร่เจอตัวถึกๆเนี่ยมันก็จะสู้ยาก เพราะว่าพอยิ่งเจอตัวถึกเท่าไหร่คันคูโร่ก็ยิ่งฆ่ายากขึ้น เพราะเนื่องด้วยคันคูโร่เนี่ยไม่มี skill เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อ๋อแต่มันก็ไม่มี skill ลดเกราะแต่มันก็มี ulti มาชดเชยนะพอๆกันละกันสองตัวนี้ ผมว่าถ้าเชียร์ก็เอาตัวที่ชอบ แต่คนก็ต้องเชียร์อิทาจิมากกว่าเพราะอิทาจิมันเท่นะครับ เท่มากด้วยร่างนี้นะครับ โอเค skill เราพูดกันไปหมดแล้วนะครับ มีอะไรอีก อ่ะ round up mission นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเคลียร์นะครับ คุณสามารถซื้อของในตรงนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนิดนึง มีอะไรบ้างนะครับ ก็แลกให้หมดเลยก็ได้ ปกติผมก็แลกหมดทุกอัน ทุกอันนะครับ ทุกอันยกเว้นพวกหินแลกขวดแต่ไม่แลกหินนะครับ แล้วก็ขอไปดูร้านค้ากิลนิดนึง กิลนี่ก็ปรับรีเวลแล้วนะ ตอนนี้ผมรีเวลสี่แล้วนะ โอเค ตอนนี้กิลผมก็เริ่มสมาชิกเยอะขึ้นนะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วจากหีดำเป็นชาดำแล้วกัน มันอุบาทไปนะครับ ผมก็เลยแบบ เออ อย่างน้อยคนอื่นจะได้มาเล่นกับเราได้นะครับ ผู้หญิงสาวๆจะได้กล้าเข้า อ๋อ แล้วก็มีชุดพวกนี้แลกด้วยนะครับ ขอลองแลกหน่อย ขอลองแลกหน่อย มีชุดให้แลกนะครับ อ่ะ เป็น costume ใน room จริงๆ มีอย่างนี้ก็ดีนะ ถ้าสมมติเปลี่ยนชุดเป็นในเกมไปเลย ตอนเราลุยก็ดีนะ ซากุระใส่บิกินี่บุกเงี้ย โอ้โห แซ่บนะครับ <laughs> เวอร์เกิน เวอร์เกินนะครับ ขออภัยนะครับ เฮ้ย ไหน เอ้า เราก็เปลี่ยนเป็นซาสึเกะแล้วนี่นา หรือว่ามันจะต้องเป็นร่างร่างแรก เดี๋ยวผมขอลองร่างแรกนิดนึง เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นร่างแรกนิดนึง อยากลองใส่ชุดนะครับ ใส่ซาสึเกะใส่ชุดดีกว่า หรือ naruto ใส่ชุดดี naruto ดีกว่า naruto เท่กว่านะครับ อยากให้ naruto เท่ๆบ้าง ไหนเปลี่ยนสี ก็ถ้าสมมติเปลี่ยนได้ทุกตัวอีกหน่อยก็เท่นะ แบบอยากให้แบบว่ามันเดินได้มากกว่านี้ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเลิศนะ อ้าว เลิศอยู่นะ ถือดาบด้วยอ่ะ เป็นไงล่ะ naruto ถือดาบอ่ะ ไม่ทรงเดียว ท่าเดียวกับซาสึเกะเลยมั้งเนี่ย ท่าเนี้ย <laughs> อ๋อ ออกมันท่าเดียวกันอยู่แล้วนี่หว่า ทุกตัวที่เข้ามาใน naruto มันจะยืนท่านี้หมดเลยนะ นี่ไง เหมือนกันเด๊ะกับร่างเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบนซ์ ฟึบ อ๋อ เท่อยู่นะ แล้วก็มีอะไรใหม่ไหมตรงนี้ เดี๋ยวขอดูนิดนึง information ยังไม่มีนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ผมยังไม่มีอันนี้เลยนะครับ บุกกิวอลไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ไหนมี edit room มีอะไรใหม่มั่ง อ๋อ ตอนนี้ก็ยังมีอย่างนี้อยู่นะครับ เบื่อเบื่อเราก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนหมามั่งอย่างเงี้ย เปลี่ยนหมามั่ง เช้ง เช้งได้นะครับ ใครที่ไม่ยังยังเหมือนเดิมนะครับอันนี้ กินข้าวบ้างเงี้ย แต่วันนี้มันก็ดูรกๆนิดนึง โอเคนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ สิ่งที่จะมาในอนาคตดีกว่าอ่ะ ผมพูดไว้เลยตอนนี้นะครับ ดีกว่านะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าตัวเกมเขาจะวางแผนแบบไหนนะครับ เดี๋ยวขึ้น insert คร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็มี อย่างแรกที่เข้ามานะครับ ที่ผมดูก็มีเรื่องระบบกิลนะครับ ยังเป็น beta ด้วยนะครับ เห็นเขาวงมีมีหลุดออกมาให้ดูนะครับ ขอบคุณคุณบุ๊กนะครับ เขาโพสต์ลงมาในดูในกลุ่ม ใครที่ทันดูก็ได้ดูนะครับ โอเค ก็จะมีระบบกิลแล้วก็เรื่องตัวละครใหม่ๆ มีไอเทมใหม่ๆ แล้วก็มีสัตว์หางเป็นแบบ ซี ทู ซี ทู นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ ซี ทู หรือเปล่าวะ ผมขึ้น insert ไว้แต่ผมไม่เห็นเองนะครับ ผมพูดเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีหลากหลายมาก พวกตัวละครแอนิเมชันใหม่ๆ อย่างแบบโอบิโตะที่มันเป็นร่างหกวิถีอ่ะ ก็จะเป็นไอ้ร่างร่างสถิตอ่ะ ก็จะมีแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรีรีคิดนะครับ เกิดขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวผมพาไปดูนี่นิดนึง ตัว naruto ยังไม่มีใครเห็นเลยใช่ป่ะ ไปดู skill กันหน่อยดีกว่าป่ะ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปตัวเดียว เดี๋ยวผมพาไปดู naruto ร่างนั้นดีกว่า ร่างที่มันเป็นร่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร่างคุรามะ ร่างร่างแบบ ร่างเสื้อขาดอะผมเรียกร่างเสื้อขาด หรือว่าต้องเรียกร่าง commander อะเหมือนเหมือนกาละปะ เพราะกาละมันก็เป็นร่าง commander นะ แบบว่า เท่อยู่อะ naruto อาจจะเป็นร่าง commander ก็ได้ น่าจะเป็นร่างนั้น ชื่อชื่อร่างไม่แน่ใจ หรืออาจจะเป็นชื่อนายเทลไปเลย เข้าไปเลยดีกว่า ไปนี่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  ดูใกล้ๆดูใกล้ๆมีกระสุนวงจักรสองอันติด slow นะครับ แล้วก็ ติด slow ติด slow เนี่ยเท่อยู่นะ ถ้าโจมตีแบบเป็นมือยื่นออกมานะครับ แล้วก็ อืม มี blink blink แบบ blink พุ่ง อ๋อ อันนี้เป็นท่าเคาน์เตอร์ แล้วก็ตัวเองจะได้ move speed ด้วย นี่ตัวเอง อ๋อ ท่า ท่าเมื่อกี้ ไม่ใช่ท่านี้ ท่าไหน ท่านี้ ติดสถานะอันนี้ด้วยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระสุนวงจักรติดไม่ไม่ใช่ดิ หรือเป็นท่าเคาน์เตอร์เนี่ย ติดสถานะลดลดลดไลลดท่าสีแดงกับท่าสีเขียว ได้ buff speed counter เพิ่มอะไรไหม เพิ่ม กระสุนวงจักร โอเคเลยนะ ดู ulti ป่ะ เอ้า อยากให้ดู ulti จัง <laughs> ตายแล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกรอบดีกว่า เดี๋ยวตัดคลิปไป ไปดู ulti นี่ ulti แล้ว ulti แน่ เดินมาตรงนี้ cutscene อ่ะเดี๋ยวรอรอรอดูรอดู มา โอ้ กระสุนวงจักรแบบปล่อยไปข้างหน้านะ รู้สึกมันเร็วมาก เดี๋ยวไปดูใน replay เอาแล้วกัน โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ยังแบบยังไม่เวอร์มาก แต่ว่าเท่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 ระดับความเทพนี่ให้เต็มนะครับ เท่เท่ชุดนี้มันเท่อยู่แล้วนะ ชุดที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็เท่นะ ชุดกราวที่มันแบบ ยาวๆลงมาสลัวสลัวคือผมว่าตัว naruto ร่างสองร่างนี้น่าจะทำออกมาเท่ แต่ผิดหวังกับร่างนี้มากนะครับ ผิดหวังเรื่องความเท่นี่ร่างนี้ เหมือนใส่รองเท้าบูทกูนึกว่าหลบฝนอยู่ชุดกันฝนเนี่ย <laughs> ชุดกันฝนแล้วมีไข่มุกหยอดอยู่ข้างหลัง โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากโปรนิดนึงนะครับ ผมพอดีทำ เอ เอส เนาะก็ฝากโปรนิดนึงนะครับ โปรเน็ตสิบเมกไม่ลด speed นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัครกับผมนะครับ ก็มาช่วยผมได้นะครับ ผมได้ยอดด้วย <laughs> ผมทำงานไปด้วยไง แล้วก็หาเวลาอัดคลิปไปด้วย ใครสนใจเน็ตสิบเมกเดี๋ยวผมพิมพ์รายละเอียดไว้ข้างล่าง description ให้ แล้วก็ถ้าสนใจ add ไลน์ออฟฟิศผมมานะครับ ผมมีไลน์บริษัทอยู่ คุณก็ add มาสนใจสมัครได้นะครับ ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ใครสมัครปุ๊บก็ใช้ได้เลย แล้วก็ไปจ่ายอีกทีของผมก็ ค่อยว่ากันนะครับ มันจ่ายทีคือเดือนถัดไปนั่นแหละ ก็คือใช้ก่อนแล้วค่อยเดือนหน้าคุณค่อยไปจ่าย อ่าสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อมาได้หลังไมค์นะครับ ก็ไปแล้วครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ